อุ๊ยยังไม่วางไมค์ค่ะยังไม่วางไมค์ยัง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 ใช่ค่ะเตรียมเพลงไว้แล้วค่ะเป็นเพลงใหม่ซึ่งน้ำคิดว่าปีนี้น่าจะออกได้แล้วล่ะเพราะว่าห่างหายจากเพลงชุดที่แล้วมา เกินห้าปีแล้วค่ะดอกกระเจียวบานค่ะก็นานพอสมควรแล้วก็ไปเล่นละครไปมอบความสุขทางด้านการแสดงค่ะแต่ว่าปีนี้กลับมาแน่นอนเพราะว่าทำเพลงไว้แล้วตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการทำดนตรีอยู่ค่ะก็ไม่ถึงกับควักกระเป๋าตังค์ทำเองค่ะเพียงแต่ว่าได้คุยกับคนทำเพลงแล้วก็เรามองไปในทิศทางเดียวกันว่าโอเคเราจะทำเพลงร่วมกันแล้วก็ทางด้านของการขายด้านอะไรเนี่ยเขาจะเป็นคนจัดการไปเราก็รับผิดชอบในส่วนของการร้องแล้วก็มาดูแลในเรื่องของการโชว์เรื่องคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้กันนะคะแล้วก็เป็นแนวใหม่ด้วยนะคะเป็นเป็นแนวที่อาจจะไม่ไม่เคยเห็นน้ำในมุมนี้มาก่อนแต่ไม่ใช่เพลงเร็วค่ะไม่ใช่เพลงเร็วก็อาจจะเป็นเพลงที่มีเดียมมีเดียมหน่อยแล้วก็เนื้อหาจะค่อนข้างเข้ากับยุคสมัยนิดนึงอยากจะกลับมามาร้องเพลงอย่างจริงจังเพราะว่าที่ผ่านก็มีที่ผ่านมาก็มีร้องเพลงในละครบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้เต็มตัวเพราะว่าเป็นเรื่องของการแสดงเรื่องอย่างนี้ไปค่ะแต่ว่าก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันคิดถึงมากๆแต่ว่าซิงเกิลใหม่กำลังทำอยู่ค่ะพบกันแน่นอนค่ะ